พูดถึงโควิดเดี๋ยวเดี๋ยวแวะมาที่เรื่องโควิดเลยแล้วกันเนาะนะคะคือเมื่อวานนี้ที่ศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะของมหาวิทยาลัยมหิดลเขาก็มีการโพสต์รายงานเรื่องของการระบาดโควิด
ครับ
สิบเก้า โอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า นะคะซึ่งตอนนี้คือ มีการกังวลกันเออว่ามันจะมีความรุนแรงลงปอดอะไรเงี้ยนะคะจะมีความรุนแรงกว่าโอมิครอนอันเก่าหรือเปล่านะคะโดยเขาก็อธิบายบอกว่าโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย บี เอ สี่ บี เอ ห้า มีการกลายพันธุ์บริเวณหนามเพื่อให้เข้าจับกับเซลล์ปอดของมนุษย์ได้ดีขึ้นเหมือนกับสายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดและมีอาการติดเชื้อที่รุนแรงในอดีตต่างจากโอมิครอนสายพันธุ์ดั้งเดิมก็คือ บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง ซึ่งไม่พบการกลายพันธุ์ในบริเวณดังกล่าวนะคะแล้วก็สรุปง่ายๆก็คือว่าโอเคล่ะอันนี้เป็นในส่วนของการพูดถึงว่ามันมีผลกระทบอย่างไรเมื่อวานนี้ฉันก็ฟังการแถลงนะก็คือบอกว่า มันก็คือเป็นลักษณะก็คือมันอาจจะลงปอดได้เยอะกว่าไอ้เจ้า
อืม
โอมิครอน บี เอ หนึ่ง บี เอ สอง แต่ว่าถามว่าป่วยทำให้ยอดคนต้องเข้าโรงพยาบาลเพิ่มมากขึ้นไหมไม่นะคะอันนี้คือเป็นประเด็นในส่วนของ
ครับ
บี เอ สี่ บี เอ ห้า แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำได้คือไม่ใช่กลัวนั่งกลัวอุ้ยทำยังไงมันจะกลับมาระบาดหรือไม่ใช่ก็คือย้อนกลับไปที่วัคซีนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ไปฉีดเข็มกระตุ้นซะสำหรับคนที่ฉีดเข็มสองอยู่ยังไม่ได้ฉีดเข็มสามนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยง่ายมากเลย
อืม
คุณจะเอารสไหนไม่ใช่รสไหน ยี่ห้ออะไร เออนะทำเป็นพิซซ่าไปได้
<laughs> เรื่องเหมือนเรื่องไอติมเลยนะเออ
จะเอายี่ห้ออะไร
ค่ะ
นะครับไฟเซอร์นะ
โมเดอร์นา
อะไรกันโมเดอร์นาแอสตราอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ก็ฉีดไปเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็ใช้กันให้คุ้มค่าเลยนะฮะ